ไม่เข้าใจ อ่า อันนี้ต้องระวังในเรื่องของคู่แข่งนะคะ คู่แข่งศัตรู เอ่อ หรือแม้แต่ในทางกลับกันมันจะเป็นความฉลาดของคุณด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเจอคู่แข่งช่วงนี้คู่แข่งจะต้องระวังดีๆ คนนี้ก็แบบร้ายกาจนะคะ เออ ต้องอย่างเช่น แต่ว่าคู่แข่งของคุณชัดเจนมากเลยนะ ก็จะเป็นคนที่เป็นผู้หญิงนะคะ คนนี้จะประเมินวิเคราะห์ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ อ่า เหมือนจะตามทันคุณ เหมือนจะ เออ อย่างเช่นคู่แข่งก็จะวิเคราะห์คุณใช่ไหมล่ะ ดังนั้นคุณอาจจะต้องมีเกม มีเล่ห์ มีเหลี่ยมนะคะ ฉลาดให้ทัน มอง มองอะไรที่มันแบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยในช่วงนี้ หรือว่าคนที่เป็นแบบศัตรูคุณอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของ เอ่อ ความคิดของฝั่งตรงข้ามนะคะ อาจจะแบบเสียเปรียบ อ่า อ่า อันนี้ขึ้นมา someone like you หมายถึง เดี๋ยวนะ มีคนชอบคุณค่ะ มีคนชอบคุณ มีคนแอบ แอบได้ปะ โรแมนติก blooming มีคนชอบคุณ อยากจะจีบคุณ อยากจะเดทกับคุณนะคะ หมอโบไม่รู้ว่าเขาคือใครนะ อืม คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเดทอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณกำลังเดทอยู่ความรักของคุณกำลังจะเบ่งบาน แต่ต้องระวังมีคนแบบ อ่า อิจฉา เพราะว่ามันเป็น energy ของ snake นะคะ อืม แต่เรื่องของความรักของคุณก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแหละ อย่างที่บอกก็จะมีคนเข้ามาจีบอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะ ต่อมา someone อ่ะ love call นะคะ love call นี่อาจจะเป็นคุณอาจจะมีคนแสดงความรักผ่านข้อความ มีคนส่งข้อความมาแบบบอกคิดถึงคุณรักคุณและบอกให้คุณได้รู้ถึงความรู้สึกของเขานะคะ ประมาณ เก้า วัน คุณจะได้รับเมสเสจบางอย่าง อุ๊ย ไม่รู้ว่าเขาคือใครอะเนาะ แต่เอาเป็นว่าไม่ ไม่รู้ว่าคนคนนั้นจะคือใคร คนที่เขาจะติดต่อมาหรือโทรมาเนี่ย มันจะเป็นเชิงความรักนะคะ หรือว่ามาบอกความรู้สึกจากที่แอบชอบ อยากออกเดทกับคุณ ชวนคุณไปเดท บอกคิดถึงคุณ บอกรักคุณ แบบปึ๊บ บอกปลื้มคุณ หรือถ้าคุณมีคู่อยู่แล้ว คนคู่ของคุณก็อาจจะแบบชวนคุณไปไหนก็ได้ หรือแบบโทรมาเติมแบบพลังใจคิดถึงคุณอย่างเงี้ยเนาะ โอเคนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะ ขอให้โชคดีนะคะ เลิฟๆค่ะ